วันนี้ขอให้ได้เจอความรักที่ปลอดภัยทุกคนทุกคน หันกลับมารักตัวเอง รักที่ปลอดภัย รักตัวเองพาตัวเองให้เห็นไตรลักษณ์ จนกระทั่งจิตเข้าสู่ภาวะของการไม่ยึดมั่นถือมั่น ละความยึดมั่นถือมั่นได้มากเท่าไหร่ ก็เบากายเบาใจ วันนี้ต่อให้เราเดินบนน้ำได้ คนที่เขาไม่ชอบเรา เขาก็จะบอกว่าที่เราต้องเดินบนน้ำเนี่ยเพราะเราเนี่ยคงจะว่ายน้ำไม่เป็นมั้ง เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกระโดดน้ำลงไปว่ายน้ำให้เปียกปอนให้เปรอะเปื้อน ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นไปตามปากเขาร้อยคนพันคน ก็คงคิดอยากจะให้เราเป็นไปร้อยอย่างพันอย่างตามที่เขาอยากให้เป็น วันนี้มาตามเกมพระพุทธเจ้าดีกว่า มาฝึกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีอะไรมากระทบ ก็พิจารณาว่าสิ่งนั้นก็ล้วนแต่เป็นธรรมดา ไม่มีอะไรน่ายึดมั่นถือมั่นสักอย่าง เราจะค่อยๆละลายความยึดมั่นถือมั่นให้ได้มากที่สุด วันนี้ถ้าโดนใครเหยียดหยาม ถ้าโดนใครดูถูกดูแคลนบูลลี่ด้วยรูปแบบต่างๆ ให้กลับมาบอกกับใจตัวเองว่าเรา จะต้องมีความรักที่ปลอดภัย รักที่ปลอดภัยคือรักหัวใจตัวเอง ว่าเราจะต้องพิจารณาสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นสักแต่ว่าเสียง สักแต่ว่ารูปที่เห็น สักแต่ว่ากลิ่นที่ได้สัมผัส สักแต่ว่า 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 เพื่อให้จิตเข้าสู่ภาวะของการเห็นธรรมชาติว่าไม่มีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นได้เลย วันนี้ต่อให้เราเดินบนน้ำได้จริงๆ คนที่ไม่ชอบเรา เขาก็ไม่ได้มองว่ามันวิเศษ เพราะ เขา ไม่ได้เปิดใจรับว่ามันวิเศษตั้งแต่แรก แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องกระโดดน้ำลงไปพิสูจน์ให้เขาดู ว่าเราก็เปียกเป็น ว่าเราก็เปื้อนเป็น หนาวเปล่าๆ เสี่ยงตายเปล่าๆ เดินบนน้ำต่อไปก็ดีเหมือนกัน วันนี้ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ รักตัวเอง รักที่ปลอดภัย ขอให้ปลอดภัยในความรักทุกความรักด้วยกันทุกๆคน อายุวัณโณสุขังพลังเทอญ